เจ้าหน้าที่เอาท่อส่งอากาศนะครับ กำลังใช้วาโว ส่งอากาศลงไป ในจุดที่ เจ้าหน้าที่ลงไปปฏิบัติงานอยู่ข้างในนะครับพี่บินพี่เอกพันธ์อยู่ในช่องนั้นนะครับในช่อง ที่ ลงไปปฏิบัติงานอยู่ข้างล่างนะครับ 17:37 น.นะครับ แผนให้เห็นตั้งแต่ นะครับ ความเสียหายของ เสานะครับเสา อาคารพื้นนะครับพื้น ชุดที่เป็น ตัว บาโวนะครับตัวส่งอากาศเข้าไปในพื้นที่อาบอากาศเนี่ยกำลังเดินทางเข้าไป บริเวณโซน A ด้านในนะครับ ร่วมกตัญญูนะครับกำลังนำอุปกรณ์ส่งอากาศเข้าไป สนับสนุนนะครับนี่คือล่าสุดเลยตอนนี้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่าง ฝั่งนู้นนะ โซนดี จุดนี้นะเป็นโซน A นะครับโซน D ก็1นะครับแล้วก็โซน A อีก เจ้าหน้าที่กำลังนำอุปกรณ์เป็นเครื่องตัดถ่างนะครับ เข้าไปที่กำลังจะทำการ โอ้ยากลำบากมากนะครับด้วยทุกคนดูโครงสร้างที่ แล้วก็ความอันตรายทุกคนดูนะนี่นะครับเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านบน โครงสร้างขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านบนของเจ้าหน้าที่ที่ขณะปฏิบัตินะครับก็ต้องระมัดระวังด้วย นะครับระมัดระวังโครงสร้างที่ นะครับเป็นโครงสร้างที่ อยู่ด้านบน เป็นโครงสร้างแผ่น พื้นคอนกรีตขนาดใหญ่เสาคอนกรีตแล้วก็เนี่ยนี่ รถแมคโคร ที่เป็นปากนกแก้วปากตัดนะครับก็กำลังจะไป สนับสนุนเขาไปตัดเพิ่มด้วย ในส่วนของตรงโซนดีนะครับโซนดีก็เป็นอีกหนึ่งร่างที่เจ้าหน้าที่ ทำการ จะนำออกมานะครับโซนดีล็อกแล้วก็ตรงนี้เป็นโซน A นะครับตอนนี้ที่ทำอยู่คือ2จุดที่เห็นนะครับ เนี่ย2จุดที่
ซอย 2ป่วยชายต่างชาติ1 ราย25รพสมิติเวช PD 31เขตเอกมัยซอย2ที่เดียวกับ2 9 14ของเรา
เนี่ยผมเห็นจะเลื่อนไทยมาแล้ว
ตามนี้ที่เรื่อง
HK 200 YN 10ปีใหม่ล่าสุดนี่ตัวนี้ อริยะ
เอกมัยซอย2เปิดรายนำ25
นะครับในโซน D D dock D dock โซน D dock กา20 นาทีนะครับ ตอนนี้ครับทีมเครื่องมือ ทีมขนย้ายนะครับกำลังเนี่ยครับไปที่โซน D นะครับโซน D dock เพื่อจะนำนะครับร่าง ที่พบเพิ่มเป็นสีดำนะครับจะเอาร่างสีดำออก นี่คือล่าสุดของวันนี้นะยัง ไม่มีสัญญาณ ข่าวดีเกี่ยวกับ ผู้รอด ชีวิต
10101 25ซอยมารี 11 ตรวจสอบผู้ป่วยพระนคร1620
เพิ่ม จากจุดเกิดเหตุ ครับรายที่ 6 นะครับ รถนอเขตมูลนิธิร่วมกตัญญูถอยเข้ามารับร่าง ด้านในแล้วนะครับตอนนี้ คือพบจากโซน D ด็อกนะครับ นำออกมาเรียบร้อย รถ นอเขตของมูลนิธิร่วมกตัญญูกำลังถอยเข้ามาด้านในเพื่อจะรับ ร่างนะครับหลังจากทีมชันสูตรเสร็จแล้วจะนำไปส่ง ที่สถาบันนิติเวชนี่คือข้อมูลล่าสุดเลยนะครับ ครับนี่คือรายล่าสุด รายที่ 6 นะครับที่นำออกมา จากโซน D ด็อกนะครับ เนี่ยตอนนี้ ทีมชันสูตรดำเนินการเสร็จสิ้นเบื้องต้นนะ ชันสูตรเบื้องต้นเสร็จแล้วจากจุดเกิดเหตุ ตอนนี้นำขึ้นรถกู้ภัยของมูลนิธิร่วมกตัญญูและเดี๋ยวจะนำออกไปที่สถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจครับ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ